สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีต้อนรับปีใหม่ปี 2569 ของชาวราศีกรกฎผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีต้อนรับปีใหม่ของคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะ 6 ไม้เท้า เป็นชัยชนะแล้วก็ความสำเร็จที่คุณรอคอยนะที่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎแล้วนะคะ ความขยัน ความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ความไม่ยอมแพ้นั่นแหละ ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะชัยชนะที่คุณรอคอยกำลังจะเป็นของคุณแล้วนะคะ ไพ่เอ็มเพสนะเป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ การได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นดวงของการได้รับความเมตตาเอ็นดูนะมีดวงที่มีคนคอยเกื้อหนุน คอยช่วยเหลือที่ดีมากๆนะคะ 1 ดาบอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจนะมีเรื่องให้ต้องบุกต้องลุย หรืออาจจะต้องใช้ความเด็ดขาดมากขึ้นนะเพื่อจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ หรืออยากได้อะไรอาจจะต้องมีความพยายามตั้งใจให้เป็นอย่างยิ่ง ก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะ Page of Pentacles จะมีข่าวดีเรื่องเงินด้วยนะเงินที่คุณหวังหรือหนทางใหม่ๆในการหาเงินที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะการลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง มันกำลังจะส่งผลดีแล้วนะคะ Magician นะโดดเด่นมากในเรื่องของความรู้ความสามารถ คุณจะทำงานเก่ง หาเงินเก่งด้วยนะคะ มีความคิดที่โดดเด่นนะความคิดที่มันสามารถจะรังสรรค์เป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียง แล้วก็ได้รับการยอมรับมากยิ่งขึ้น 8 ไม้เท้านะคะ เป็นดวงชะตาที่กำลังจะก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดด้วยนะจะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ งานมีความมั่นคงก้าวหน้า งานไหนที่มันเป็นปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขนะจากที่ทำอะไรมันมีแต่ติดขัดก็จะราบรื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ10ถ้วยนะเป็นไพ่แห่งความสุขนะคะ ที่มาจากคนในครอบครัวของเราก็ได้นะครอบครัวมีความสุข รักใคร่กลมเกลียวกันดี มีเวลาดีๆนะคะ มีช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกันด้วย คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะที่ต้องแสดงภาวะความเป็นผู้นำหาเงินนะคะทำงานหาเงินเพื่อดูแลพวกเขานะก็สามารถที่จะสวมบทบาทของการเป็นผู้นำหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ หรือมีดวงของการได้อสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะบ้านที่ดินคอนโด อาจจะได้มาจากน้ำพักน้ำแรง หรือได้แบบมรดกตกทอดก็ได้นะคะ มีโชคลาภจากคนในครอบครัว หรือบางท่านอาจจะไปทำงานกับคนในครอบครัวทำงานกับญาติก็ได้นะก็จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือการที่คุณได้เห็นคนที่คุณรักเนี่ยมีความสุข มันก็เป็นความปลื้มปิ่มยินดีที่จะทำให้คุณมีจิตใจสดชื่นเบิกบานมากขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่ จะส่งผลดีกับชาวราศีกรกฎส่งท้ายปีก็ได้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีทั้งหลายมันกำลังจะจบลงไป แล้วชีวิตของคุณก็จะได้เจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีขึ้น อาจจะได้เจองานหรือเจออาชีพที่มันเหมาะสมกับคุณ พอคุณทำแล้ว ทำให้มีผลงานที่โดดเด่น อาจจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงที่จะทำให้คุณได้รับพิจารณาการเลื่อนขั้นก็ได้นะคะ มีคนเล็งเห็นในความสามารถของเรามากขึ้น เหมือนเป็นเวลานาทีทองของคุณนะที่คุณจะเปล่งประกาย มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาสนใจคุณมากขึ้นนะจะเป็นคนสำคัญขึ้นมาทันทีนะคะทำอะไรก็ดูดีดูน่าสนใจนะมีเสน่ห์มากๆ แล้วก็มีดวงที่จะเน้นย้ำไปในเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาต่างๆ ที่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของด้วยนะคะ3ถ้วยนะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของงานนะเรื่องของความสำเร็จต่างๆ ที่คุณปรารถนาก็ต้องฉลองกันหน่อยนะคะ ได้งานใหม่ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้ หรืออาจจะเป็นการได้ไปร่วมงานรื่นเริง งานสังสรรค์นะได้ไปพบปะเพื่อนฝูง ไปแลกเปลี่ยนความคิด อาจจะมีเรื่องของ connection ที่ดีต่อกันก็ได้นะบางทีเรากำลังรู้สึกเศร้าๆเหงาๆนะมีความไม่สบายใจก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีความสุข มีชีวิตชีวามากขึ้นก็ได้นะคะ จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะทำให้คุณมีความสุขด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่ High Priestess นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเซนส์หรือมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างแม่นยำในเรื่องของการทำมาหากินหรือการมองสถานการณ์ต่างๆได้อย่างทะลุปุโปร่งนะสามารถที่จะเห็นธาตุแท้ของใครบางคนได้ คนไหนมาดีไม่ดี คุณก็ค่อนข้างจะดูออกนะคะนะก็จะมีเซนส์ที่มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราเคยเจอก็ได้นะกว่าที่เราจะดูคนออกเราก็อาจจะมีเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงมาก่อนก็ได้นะคะก็เลยทำให้คุณ รู้สึก เหมือนระมัดระวังตัวมากขึ้นนะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะแล้วก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็ใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับความสวยความงามเสื้อผ้าเครื่องประดับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะช่วงนี้ดีมากๆหรืองานที่เกี่ยวกับด้านวิชาการนะคะอาจจะเป็นที่ปรึกษาเป็นนักวิชาการต่างๆเป็นครูบาอาจารย์นะที่คอยสอนคอยแนะนำเนี่ยก็จะเป็นจังหวะชีวิตที่ดีจริงๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จราบรื่นมากขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคเราสามารถหาทางออกได้หาทางแก้ไขได้แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะราบรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็อย่าได้หนีอย่าได้ท้อบางทีปัญหาที่คุณเจออยู่มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้เลยบางทีการคิดเยอะไปก่อนนะคะคิดกับเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นนะไปคิดเยอะกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นทั้งหลายมันก็อาจจะลดทอนความมั่นใจของเราได้ดังนั้นนะเราก็ต้องโฟกัสที่ปัจจุบันก่อนนะคะอดีตมันก็เป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเราไม่ต้องไปใส่ใจนะจงมุ่งไปข้างหน้าก้าวไปสู่ข้างหน้าแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจจะมีข่าวดีเรื่องของความรักด้วยนะคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจอาจจะเป็นคนที่ครอบครัวแนะนำมานะเพื่อนฝูงแนะนำให้รู้จักกันก็ได้นะคะหรือไม่คุณอาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์แต่ว่าสื่อออนไลน์ก็ดูด้วยนะเพราะว่าอาจจะมีพวกมิจฉาชีพมันก็ปะปนเข้ามานะสมัยนี้ก็เยอะซะเหลือเกินนะคะก็ขอให้มีสติกับเรื่องของความรักหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะที่คบหากันมานานก็ถึงคราวที่จะได้ตกลงปรงใจได้ลงเอยสร้างครอบครัวสร้างอนาคตที่ดีร่วมกันอาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายนะคะการสร้างครอบครัวต่อกันก็ได้เป็นความรักที่มันดูเบ่งบานดูชัดเจนต่างคนต่างมั่นใจซึ่งกันและกันแล้วนะก็มีโอกาสที่จะได้สร้างครอบครัวที่มีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อบอกก็คืออย่าทำงานมากเกินไป จนลืมใส่ใจคนรอบข้างนะเราก็ตั้งใจทำงานมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละนะคะแต่เราก็ต้องแบ่งเวลาด้วยนะแบ่งเวลาไปหาความสุขให้กับตัวคุณเองแบ่งเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะก็จะเป็นการได้สร้างสมดุลการใช้ชีวิตให้มันลงตัวเราก็มีความสุขมากขึ้นหรือถ้าใครรู้สึกเบื่อกับงานที่ทำเพราะว่ามันอาจจะดูจำเจนะคะนะมันก็เลยอาจจะหมดพลังหมด passion ก็ได้เราลองไปหาสิ่งใหม่ๆทำดูบ้างหาเรื่องที่แบบมันสร้างความตื่นเต้นนะสร้างความกระตือรือร้นที่อยากจะทำให้เราเหมือนไปคว้าความสำเร็จก็ได้แต่ก็เป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายด้วยนะคะอาจจะทำเป็นงานอดิเรกก็ได้นะบางคนอาจจะชอบไปท่องเที่ยวนะคะก็อาจจะไปเหมือนทำสื่อออนไลน์ทำช่องที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวก็ได้นะเป็นการได้แสดงความเป็นตัวตนอาจจะมีคนมาจ้างงานให้เรารีวิวสินค้าให้ก็ได้นะก็เป็นการเปิดช่องทางในเรื่องของรายได้หรืออาจจะเป็นพวกงานศิลปะที่เราชื่นชอบที่มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นรายได้ก็ได้นะคะดีไม่ดีในอนาคตนะงานเสริมของเรางานอดิเรกของเราเนี่ยอาจจะเป็นรายได้หลักที่มันจะสร้างเงินให้กับคุณก็ได้นะดังนั้นเราก็หาเวลาไปเติมพลังใจหาอะไรทำใหม่ๆนะคะจะได้ไม่รู้สึกเบื่อนะทำให้เหมือนเป็นการได้ชาร์จพลังใจเติมพลังชีวิตจะได้มีแรงกลับมาลุยงานหรือทำให้คุณได้มีไอเดียมีความคิดที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะบางทีสิ่งใหม่ๆนั้นมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้มากกว่าสิ่งเก่าๆก็ได้นะคะไพ่กำลังสื่อบอกว่าอย่ายึดติดกับอาชีพเดียวหรือสิ่งเดิมๆถ้าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณพัฒนาหรือเติบโตแล้วเราก็ต้องมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเราอยู่เสมอโอกาสที่มันอยู่รอบตัวเต็มไปหมดเลยอยู่ที่เราจะไขว่คว้าโอกาสนั้นได้หรือเปล่านะคะก็อย่ารอคอยโชคชะตาอย่ารอคอยวาสนาอย่างเดียวนะเราก็ต้องลงมือทำพัฒนาตัวเองอยู่เสมอก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะแล้วก็ระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพด้วยนะเกี่ยวกับกระดูกลำไส้นะคะจะกินอะไรช่วงนี้นะระมัดระวังด้วยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอาการปวดตามเนื้อตามตัวนะคะหรือใครที่เป็นนักกีฬาระวังเรื่องของการออกกำลังกายที่มันหนักเกินไปออกกำลังกายผิดท่าหักโหมมากเกินก็อาจจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบได้นะก็ออกกำลังกายเท่าที่แบบพอดีพอดีนะที่จะไม่ส่งผลเสียกับร่างกายของเราแล้วก็ระวังโรคที่เกี่ยวกับความดันด้วยนะคะความดันสูงความดันต่ำใครที่มีโรคประจำตัวทั้งหลายนะคะเบาหวานหัวใจความดันนะเกี่ยวกับโรคประจำตัวเนี่ยเราก็ต้องใส่ใจเรื่องของสุขภาพให้มากขึ้นนะใส่ใจ สุขภาพร่างกายของเรานะคะไม่มีใครจะดูแลได้ดีเท่ากับตัวของเราแล้วนะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะเพื่อเป็นการฝึกสตินะคะทำให้เรามีสมาธินะมีสติในการเวลาที่เจอปัญหาต่างๆแล้วก็สามารถแก้ไขได้เอาตัวรอดได้เสมอแล้วก็จะไม่โมโหง่ายหงุดหงิดง่ายเพราะเราสามารถที่จะควบคุมสติอารมณ์ของเราได้นะคะนอกจากเป็นการทำบุญแล้วนะเราก็ยังสามารถที่จะเป็นการได้ฝึกสติของเราให้มีสมาธิมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อีกไม่กี่วันนี้นะคะ เรากำลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่นะปี 2569 อะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันหายไปกับปีเก่านั่นแหละนะคะหวังว่าปีใหม่นี้นะที่กำลังจะมาถึงเนี้ยชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จสมหวังแล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะจงขอบคุณ กับทุกๆเรื่องราวที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไม่ดีที่มันจะทำให้เรา เก่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นนะคะนะก็สุดท้ายขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆสวัสดีปีใหม่ค่ะ